หน่วยอาหารและสุขบัญญัติ จากห้องเรียนครูออน อนุบาลสามทับหนึ่ง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กับคุณครูออนได้เลยค่ะ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน มีเนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วต่างๆ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต มีข้าว น้ำตาล แป้ง เผือก มัน หมู่ที่สาม เกลือแร่ ผักชนิดต่างๆ หมู่ที่สี่ วิตามิน ผลไม้หลากสีหลากรส หมู่ที่ห้า ไขมัน ไขมันจากพืช และไขมันจากสัตว์ค่ะ อาหารทั้งห้าหมู่มีประโยชน์นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารห้าหมู่ให้ครบทุกมื้ออาหาร และที่สำคัญออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงของเรา วันนี้คุณครูออนมีนิทานหนึ่งเรื่องมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟัง นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ป๋องแป๋งไม่อยากกิน
นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่อยากกิน เรื่องโดย สองขา ภาพโดย มงคลหวานฉ่ำ ไม่ ไม่เอา ไม่เอา เสียงไม่เบา ไม่อยากกิน คำนี้แม่ได้ยิน ลูกไม่กิน แม่อ่อนใจ ป๋องแป๋งจ๋าป๋องแป๋ง ลูกอยากแข็งแรงใช่ไหม วันนี้ป้าลำไย พาพี่ไผ่มาเล่นด้วย มามาเล่นบอลกัน วิ่งเร็วพันพี่เตะสวย ปีนป่ายพี่ไผ่ช่วย แบกเครือกล้วยพี่แบกเอง พี่น้องชอบวิ่งแข่ง พี่แข็งแรงน้องอยากเก่ง ต้องกินเพื่อตัวเอง ถ้าอยากเก่งตั้งใจฟัง ก่อนกินก่อนเริ่มมื้อ ต้องล้างมือก่อนทุกครั้ง สะอาดแล้วไปนั่ง กินไม่ดังค่อยๆเคี้ยว ควรหัดกินหลายอย่าง เค็มหวานจางจืดเปรี้ยว และกินผักใบเขียว เคี้ยวเดี๋ยวเดียวหมดคำ ควรนั่งกินเป็นที่ ตักพอดี หม่ำหม่ำหม่ำ กินไม่หก อ้ำอ้ำ ทุกทุกคำ หม่ำให้ดี ฟังแล้วก็คิดได้ หนูตั้งใจอยากเหมือนพี่ เริ่มต้นจากมื้อนี้ กินให้ดี มีคุณค่า กินปูหอยกุ้งไก่ ลองกินไข่เห็ดเป็ดปลา ผักบุ้งผักคะน้า ถั่วแตงกวากรอบหวาน ตักผัดและตักแกง น้องป๋องแป๋งกินหมดจาน ทุกคนล้วนเบิกบาน น้องป๋องแป๋งเก่งจังเลย